สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านทุ่งโฮ้งนะครับ บ้านทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับวันนี้อยู่ที่คอกวัวของ พ่อเลี้ยงเกลียวนะครับนายฮ้อยเกลียวนะครับ พอดีวันนี้ วัว เลี้ยงเกลียวนี่เป็นนายฮ้อยนะครับที่เก็บวัว มา รับมาจากเกษตรกรแล้วก็มา มาเลี้ยงบ้างมาขายบ้างนะครับ หาแลกเปลี่ยน วัววัวนะครับในพื้นที่จังหวัดแพร่นี่ครับ วันนี้ของ นายฮ้อยเกียวนี่ก็มีอยู่ สองคู่แม่ลูกนะครับ อ่าเป็นคู่แม่ลูกลูกตัวผู้หมดเลยนะครับ นี่มี ลูกตัวผู้ทั้งคู่นะครับตัวนี้นะครับ นายฮ้อยเกียวเนี่ยจะ เปิดขายอยู่ก็มีอยู่คู่เดียวนะครับคู่แม่ขาวไทยใหญ่นะครับลูกผสมไทยใหญ่ตัวนี้นะครับ ลูกของเขาคือตัวตัวนี้นะครับนี่ตัวขาวตัวนี้ ครับเป็นตัวผู้นะครับ อายุก็น่าประมาณสักเดือนนะครับเดือนหน่อยๆนะครับ ส่วนคู่ตัวผู้แดงตัวนี้นะครับ จะมีเกษตรกรมา รับไปนะครับตอนเย็นนะครับแม่ของเขาอยู่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวมาดูแม่นี้นะครับ แม่นี้นี่สูงประมาณร้อย สามสิบหย่อนนิดนะครับ ก็วัว ค่อนข้างจะผอมหน่อยนะครับ แต่อายุไม่เยอะนะครับน่าจะเป็นลูกหนึ่งเองนะครับแต่ผอมนะครับติดผอมนิดนึงครับ ติดผอมนิดนึงนะครับ เราไปต่อได้นะครับก็เอาไปเลี้ยงก็อัดอาหารซะหน่อยนะครับแม่นี้นะครับ ตัวนี้นายฮ้อยเคียวนะครับเปิดไว้ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นราคาเปิดนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของนายฮ้อยเคียวนะครับ นายฮ้อยเกียวนะครับ หน้าตาก็ เนี่ยครับ หน้าตาสดนะครับแต่ เขาติดผอมนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม เอาไปเลี้ยงต่อได้นะครับ บำรุงสักหน่อยนะครับสวยตัวนี้นะครับ ส่วนแม่นี้นี่มีเกษตรกรนะครับจะมาดูตอน ตอนเย็นนะครับเขาติดจองแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชุดนี้สี่หมื่นกว่านะครับชุดนี้สี่หมื่นกว่า ลูกของเขานี่ครับออกลูกส่งลูกดีนะครับนี่แม่ด้านนอกนะครับ ลูกตัวผู้ความสูงอยู่ที่ประมาณเมตร นะครับเมตรหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ออก เป็นลูกผสมบามันนะครับตัวนี้นี่ลูกเขานะครับ ก็เอาไปบำรุงแม่ครับเดี๋ยวก็ส่งน้ำนม มาผลเอ้ยมีผลถึงถึงลูกด้วยครับนี่ ลูกเขาก็ไม่ขี้เหร่นะผู้ชม สามสิบห้าเป็นราคาเปิดนะครับ คู่แม่ลูกนะครับ ท่านใดที่ต้องการหาวัว ไปเลี้ยงนะครับ หาซื้อวัว ท้องวัวคู่แม่ลูกเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อคู่แม่ลูกดีกว่านะครับ เพราะว่าวัวท้องนี่มันก็ จะมีปัญหานะครับ ตามมาว่าท้องจริงหรือเปล่านะครับ บางครั้งไอ้ตรวจเช็คท้องแล้วนะครับ บางครั้งก็ กับสัตว์ก็มีนะครับ ก็ หาซื้อวัวคู่แม่ลูกนะครับ ถึงแม้จะลูกของเขาจะเป็นตัวผู้นะครับ แต่เลี้ยงปีหนึ่งก็ได้ ราคาหมื่นกว่าสองหมื่นนะครับ แม่ไอของเขาก็นะครับ ก็ ผสมใหม่ก็จะได้ลูกตัวใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ซื้อคู่แม่ลูกนะครับ ก็คุ้มค่านะครับนี่ แม่นี้นะครับ ลำตัวยาวดีนะครับ ครับลำตัวยาวดีนะครับ แข้งขาก็ดีนะครับ เป็นไทยใหญ่นะครับ เป็นไทยใหญ่
พี่เราไปข้ามไปเลย
โอเค
เราไป
ครับครับผม นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของนายฮ้อยเกียวนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อ ต่อรองราคากับ นายฮ้อยเกียวดูนะครับ นี่คลิปนี้ก็มาเปิดราคาวัวคู่แม่ลูกนะครับ ให้กับนายฮ้อยเกียวนะครับ ส่วนส่วนชุดนี้นี่เกษตรกรจองแล้วนะครับ ติดจองแล้วนะครับ ลูกเขาสวยมากเลยครับ อืม ลูกเขาสวยมาก นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ